สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะภาพรวมในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะกลุ่มคนธาตุดินนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะก่อนอื่นนะก็เป็นช่วงต้นปีนะก็ขอสวัสดีปีใหม่นะกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีงามเกิดขึ้นในชีวิตนะคะร่ำรวยเงินทองแล้วก็ร่ำรวยในเรื่องของความสุขกายสุขใจนะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิงนะคะก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิงได้นะคะง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะถ้าเกิดกดติดตามกดกระดิ่งไว้แล้วนะคะก็จะดีมากๆเลยนะคะปิงตั้งใจทำคลิปนะ จริงๆค่อนข้างที่จะตั้งใจเลยก็ขอให้เหมือนกับพลังงานดีๆนะคะมันส่งถึงนะสำหรับคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้แล้วกันนะคะแต่ว่าในการทำคลิปเนี่ยปิ๊งไม่ได้ดูแบบเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะเวลาตอนที่เราดูเนี่ยก็อยากจะให้ดูเอาไว้เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะคะเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะส่วนในเรื่องของแบบอะไรที่มันไม่ดีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเฝ้าระวังนะคะเป็นการที่แบบไพ่เช็คมาแล้วก็เตือนเอาไว้คร่าวๆแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่นะคะทั้งหมด12ใบนะเป็นตัวแทนของ12เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะในเดือนนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11และ12นะคะได้มาเรียบร้อยแล้ว12ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้สำหรับกลุ่มคนธาตุดินนะคะ ดูตำแหน่งแรกก่อน ตนุ กระดุมพระ สาชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคือตำแหน่งวินาศค่ะนะคะอ๋อ แหมมันก็จะเจอสักใบหนึ่งแล้วนะที่ทำให้เราคิดมากวิตกกังวลแต่ไม่เป็นไรค่ะนะคะทุกอย่างมันมีทางแก้นะเพราะว่าขึ้นมาบอกแล้วนะว่า เดี๋ยวปิงจะดูในเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้นะคะเรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกก่อนดีกว่า ในเรื่องของอารมณ์นะความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะคะจริงๆแล้วในเดือนนี้ตัวเราเองก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชิลๆนะคะ ชิลๆสบายๆจนติดขี้เกียจ ไปสักนิดหนึ่งด้วยนะคะปกติก็คนธาตุดินนะคะก็จะแบบทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆนะนิ่งๆอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าเราก็คือเหมือนกับอยากจะอยู่แต่กับตัวเองอย่างเดียวนะคะหรือว่ามีในเรื่องของแบบโลกส่วนตัวเนี่ยที่มากขึ้นนะคะทีนี้ไม่รู้ว่า ตำแหน่งไพ่เนี่ยมันขึ้นมาทับซ้อนนะเกี่ยวกับในเรื่องของการคิดมาก ค่อนข้างที่จะมีผลนะกับดวงชะตาเยอะอันนี้ก็อย่าเพิ่งนอยอย่าเพิ่งจิตตกนะคะที่บอกว่ามันมีผลกับดวงชะตาเยอะเนื่องจากว่าในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพเนี่ยนะมันก็เกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบคุณอยู่คนเดียวนะคะบางทีการอยู่คนเดียวมันก็มีความสุขกายสุขใจดีแหละนะแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของบางอารมณ์ของคุณเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกจิตตก รู้สึกหน่อยนะคะรู้สึกแบบว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงกับชีวิตนะมันดูท้อแท้นะมันเหมือนกับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มี passion ไม่มีเป้าหมายเนี่ย นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ที่คุณทุกข์อยู่เนี่ยปิ๊งอยากจะส่งพลังบวกให้กับคุณนะขอให้คุณแบบ ผ่านพ้นเรื่องนั้นได้นะขอให้มันมีแบบในเรื่องของโอกาสหรือว่ามีช่องทางใหม่ๆที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะปลดล็อกนะกับความคิดตัวเองนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนนะก็เช่นเดียวกันนะคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับไม่เอาใครเลยนะคะในเดือนนี้นะคะตำแหน่งเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นมานะคะอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบโอกาสที่จะไปเจอเพื่อนนะคะหรือว่าในเรื่องของกลุ่มสังคมใหม่ๆเนี่ยคือคุณก็จะมองนะคุณก็จะเห็นคนนั้นคนนี้ไปเที่ยวไปพักผ่อนนู่นนี่นั่นแต่ตัวคุณเองเนี่ยยังคงที่จะเหมือนกับใช้ชีวิตในวิถีเดิมๆรูปแบบเดิมๆเอาจริงๆนะ มีคนหลายคนนะที่อยากจะคบนะอยากจะรู้จักหรือว่าอยากจะใช้ในเรื่องของแบบ กิจกรรมนะความสัมพันธ์อะไรต่างๆร่วมกับคุณนะคะในแบบลักษณะของแบบกัลยาณมิตรในเรื่องของเพื่อนนะคะแต่ว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะรักสันโดษนะคะคุณนะเป็นที่ปรึกษาที่ดีคุณสามารถที่จะแบบพูดคุยกับคนอื่นได้แต่ในระหว่างเดียวกันพอใครเข้ามาวุ่นวายกับคุณมากมายเนี่ยคุณจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นักนะคะค่อนข้างที่จะแบบอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวเลยนะคะทีนี้พอมันขึ้นมาเป็นแบบนี้อยากจะให้ลองปรับดูนะปิ๊งไม่ได้บอกโอ้โหจะต้องแบบไปหาเพื่อนไปคุยอะไรกับคนนั้นมากมายนะแต่ลองไปหากลุ่มคนค่ะที่มีในเรื่องของความชอบแบบเดียวกับเรานะคะเพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ยมันจะหมายถึงการทำอะไรใหม่ๆการมีกิจกรรมนะการที่จะได้เริ่มต้นนะสิ่งใหม่ๆไอ้สิ่งใหม่ๆเนี่ยหมายถึงอะไรคุณอาจจะไป take course ไปเรียนนะคะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะบางคนชอบทำอาหารนะคะก็ลองไปเรียนเกี่ยวกับการทำอาหารการทำขนมก็ได้นะไปเจอคนที่มีในเรื่องของความชอบเดียวกันมุมมองทัศนคตินะคะหรือว่ามีในเรื่องของแบบการโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับคุณนะก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะทีนี้เอาเข้าจริงนะในเรื่องของไอเดียมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะในเดือนนี้คุณไอเดียแบบเจิดจรัสนะเอาจริงๆอยากจะทำนั่นทำนี่เอ๊ะไอ้นี่ไอ้ดีไอ้นี่ก็ดีนะไอ้นั่นก็แบบน่าสนใจนะแต่พอสุดท้ายแล้วคุณไม่ยอมทำอ่ะคุณจะอยู่นิ่งๆเฉยๆเอาเป็นว่า ให้ทำเถอะค่ะนะคะทำเถอะนะในเดือนนี้นะมันจะเป็นตัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการพลิกฟื้นนะในเรื่องของดวงชะตาบางคนรู้สึกแบบหมด passion ในชีวิตการที่คุณไปหากิจกรรมอะไรแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาจะทำให้คุณมีเป้าหมายมากขึ้นหรือบางคนนะอยากจะหาในเรื่องของรายได้เพิ่มเติมนะคะก็ สามารถที่จะ ทำตรงนี้ต่อยอดแล้วก็ทำให้เป็นรายได้ได้นะไพ่มันขึ้นมา Lover หมายถึงการทำในสิ่งที่รักสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่าเราสนใจแล้วก็เรารู้สึกดีกับมันจริงๆนะจะก่อให้เกิดรายได้ได้เพิ่มเติมนะจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไอ้ความเครียดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยหลักๆนะปิ๊งมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งการเงินนะที่มันจะมีผล นี่ขึ้นมานะการเงินนะคะ หนี้สินภาระต่างๆนะมันเป็นในเรื่องของแบบ หนี้สินที่คุณเห็นนะมันยังไม่สามารถที่จะแบบ ปลดได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะมันอาจจะเป็นลักษณะของการผ่อนยาวๆนะเช่นผ่อนบ้านผ่อนรถแบบเนี้ยบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่า อึดอัดใจนะคะในเรื่องของหนี้บางอย่างนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะชีวิตเรามันต้องสู้อยู่แล้วเอาเป็นว่าเดือนนี้ให้ประคองไปก่อนแต่ถ้าเกิดคุณนะคะอยากจะหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยนะคะคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะจะมีเงินทุนเหรอไม่อยากนู่นนี่นั่นอ้าวไม่เป็นไรใน YouTube นะตอนนี้มันมีในเรื่องของช่องทางต่างๆหรือแม้แต่แพลตฟอร์มนะ แอปอื่นๆอย่างเงี้ยที่เขามีการแชร์นะคะในเรื่องของแบบ ความรู้ต่างๆนะคะหรือว่าเทคนิคต่างๆนะคะทีนี้กลุ่มคนธาตุดินเนี่ยถ้าเกิดจะให้ทำงานเนี่ยพี่อยากจะให้ มองลักษณะของการทำงานอยู่กับที่ใช้พื้นที่ของตัวเองหาเงินนะก็2อย่างเลยที่ต้องโฟกัสคือ1นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของออนไลน์นะคุณจะได้ไม่ต้องเดินทางไปไหนนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่หาความรู้เพิ่มเติมนะการแบบแบ่งสรรปันส่วนนะการ ลงทุนนะการเล่นหุ้นต่างๆหรือว่าเป็นในเรื่องของการที่คุณอาจจะวางแผนในเรื่องของการเก็บออมมากขึ้นนะคะคือไอ้เก็บออมเนี่ยอย่าไปกดดันตัวเอง ภาระมันเยอะนี่แหละเข้าใจนะคะอยากจะเก็บออมแต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของการเก็บออมอ่ะมันอาจจะทำให้คุณอึดอัดแต่เอาเป็นว่าขอให้ออมสักหน่อยแล้วกันนะเดือนละ100 200หรือเท่าไหร่ก็ได้นะคะให้เหมือนกับมันมีในเรื่องของ การที่คุณเห็นว่าตัวเองมีเงินมากขึ้นเพราะว่าที่บอกให้เก็บออมเนี่ยมันก็จะเป็นการแก้ดวงไปในตัวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีเงินเก็บนะมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้คุณเห็นในเรื่องของเป้าหมายนะคะมากขึ้นนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของงาน นะขึ้นมาจริงๆงานนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับคุณทำไปเรื่อยๆโอ้ยมันจะขี้เกียจทุกใบ เป็นตัวตลกอะมันชิวอะมันหมายถึงทำไปเรื่อยๆทำได้นะฉันก็รู้สึกกับทำแบบโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรนะ คนที่ทำงานประจำเนี่ยในช่วงนี้ก็คือเหมือนกับทำงานไปเล่นไปนะหากิจกรรมไปนะคะ สบายๆนะแต่งานมันมีปัญหาอะไรไหมมันก็ไม่มีนะส่วนคนที่ทำธุรกิจเนี่ยนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะอาจจะโชคดีหน่อยพอขึ้นมาว่าการทำงานของคุณเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาทำงานด้วยนะคะคุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มที่จะทำงานร่วมกับคนอื่นหรือว่ามีในเรื่องของคู่ค้านะคะที่จะเข้ามานะคะในเรื่องของการที่จะทำให้งานของคุณเนี่ยมันมีโอกาสพัฒนาแล้วก็ก้าวหน้าไปมากขึ้นนะคะทีนี้ส่วนในเรื่องของการหางานใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะ ถ้าเกิดจะได้งานเนี่ยมันจะได้งานที่ไกลบ้านมันจะไม่ได้งานที่ใกล้ๆแต่เอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเช็คดูหน่อยแล้วกันว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าตัดสินใจแบบอ่ะไกลฉันก็ไม่ห่วงแล้วจะดีไหมนี่ไงเห็นไหม ไพ่ขึ้นมาโคตรดีเลยถ้าเกิดคุณยอมสละนะเปลี่ยนแปลงนะเวลาเปลี่ยนแปลงก็คือต้องเปลี่ยนแปลงให้รู้แล้วเฮ้ยเปลี่ยนแปลงจริงๆไม่ใช่แค่เปลี่ยนงานแล้วย้ายที่อยู่ในแอเรียเดิมพื้นที่เดิมนะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเช่นบางคนอาจจะมีความคาดหวังในเรื่องของการทำงานต่างประเทศการทำงานไกลนะต่างถิ่นต่างแดนส่งผลดีทั้งนั้นนะคะแล้วก็คุณก็จะได้รับการอุปถัมภ์นะการเมตตาจากคนอื่นด้วยนะคะส่วนนะคะในเรื่องนะของที่บ้าน เรื่องของที่บ้านจริงๆแล้วในเรื่องของตำแหน่งพันธุเนี่ยนะคะถ้าเกิดจะให้เรามัดระวังเนี่ยก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนในบ้านมากกว่านะคะที่เป็นเพศหญิงนะคะมีเกณฑ์แนวโน้มค่ะที่อาจจะเจ็บป่วยนะหรือว่าโรคเดิมนะที่เคยเป็นเนี่ยหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื้อรังเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีอาการเป็นพิเศษนะคะที่มันจะกลับมานะก็ลองดูแล้วกันบางคนแบบอยู่หลายคนนะมีคนอายุเยอะนะคะมีคนสูงอายุอยู่ก็ค่อยๆดูแลกันไปนะคะส่วนที่บ้านค่ะนะคะช่วงนี้บ้านอาจจะดูแบบ รกไปหน่อยนะคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลทำความสะอาดนะคะก็หมั่นทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์นะต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะชำรุดนะไพ่มันขึ้นมากระจกร้าวอ่ะมันไม่ได้หมายความว่ากระจกกระแตกเสมอไปนะมันจะหมายถึงการรั่วซึมการซ่อมแซมต่างๆภายในบ้านนะที่คุณอาจจะต้องเสียเงินอยู่บ้างนะคะก็ลองดูแล้วกันนะซ่อมแซมแก้ไขกันไปนะคะปิ๊งเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแล้วก็พลิกดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมากที่สุดเลยนะก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรใหม่ๆรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่ในเรื่องของรูปแบบเดิมมันดีทั้งนั้นนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณคิดนะคุณทบทวนอย่างเดียวแต่คุณไม่ได้ลงมืออ่ะ มันก็ยากนะคนเราอ่ะเวลาตอนที่มีในเรื่องของแบบ การทำอะไรสักอย่างหนึ่งปิ๊งเข้าใจว่ามันตัดสินใจยากนะแต่เอาเป็นว่านะคะถ้าเกิดคุณต้องการคำตอบในชีวิตที่เปลี่ยนไปคุณก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือในเรื่องของตำแหน่งอรินะให้ระวังนะในเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งนะกับคนที่มีในเรื่องของอายุน้อยกว่านะคะขึ้นมานะการทะเลาะกับ ในเรื่องของบริวารในเรื่องของลูกหลานนะคะคนที่มีอายุน้อยกว่าเนี่ยอาจจะแบบคุณอาจจะมีการกระทบกระทั่งนะกันบ้างนะหรือว่ามีในเรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบเสียความรู้สึกกันไปนะถึงขั้นแบบร้องไห้เลยแหละเสียความรู้สึกเอาเป็นว่าในช่วงนี้ถ้าเกิดใครที่มีลูกหลานดื้อนะใจเย็นๆนิดนึงแล้วกันนะอาจจะเป็นช่วงที่แบบเขาอาจจะไม่น่ารักกับเราสักหน่อยนึงแต่โดยสรุปแล้วก็คือคุณทั้งคู่ก็ไม่ได้แบบโอ้โห ไม่พอใจกันจนถึงขนาดแบบเครียดแค้นนะจะตัดขาดกันก็ไม่ใช่นะคะทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ย สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะความรักเนี่ยมันเหมือนกับต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะคะยิ่งเป็นรักระยะไกลเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าขึ้นมาก็คือตัวคุณก็ยังเป็นตัวเองเต็มที่นะคะแต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรนะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีความลับอะไรบางอย่างนะคะต่อกันนะคุณอาจจะมีความลับอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้เปิดเผยไม่ได้บอกกับคู่ของคุณในระหว่างเดียวกันคู่ของคุณก็มีความลับเช่นเดียวกันนะคะแต่แล้วสุดท้ายแล้วไหนดูซิว่ายังรักกันอยู่ไหมอ่ะ ก็ยังรักกันอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของกิจกรรมอะไรบางอย่างนะที่ทำให้เหมือนกับหลุดโฟกัสไปไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเต็มร้อยนะคะถ้าเกิดกลับมาดูแลเอาใจใส่กันอ่ะจะดีขึ้นไหมจะเป็นยังไงก็ดีขึ้นค่ะนะคะการเริ่มต้นนะง่ายๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของการพูดการเจรจานะคะในเรื่องของคำพูดอ่ะบางที ชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นคนปากหนักไง จะไม่ค่อยพูดหวานๆจะไม่ค่อยพูดดีๆนะนานๆจะพูดสักทีนึงคือคนเราเวลาตอนที่เราจะแสดงในเรื่องของ อารมณ์นะหรือว่าความรู้สึกดีๆนะต่อใครสักคนหนึ่งที่เราแคร์เนี่ยเราไม่ต้องแบบโอ้โหไปมองในเรื่องของวาระโอกาสหรอกนะคะแค่คำพูดดีๆนะขอบคุณนะชอบแสดงความรักหรืออะไรต่างๆก็ได้ทำไปเถอะจ้านะชีวิตมันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้นเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นฉะนั้นก็คือทำปัจจุบันให้ดีนะพอปัจจุบันดีมันก็ส่งผลไปถึงอนาคตนะคะ ส่วนคนโสดนะจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนโสดโอ้โหขึ้นมา มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ถูกใจนะเอาจริงๆนะคะคนนี้จะเป็นคนที่เพื่อนแนะนำมาให้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบอยู่ในกลุ่มเพื่อนนะต่างเพื่อนมาแล้วมาได้เจอกันนะคะนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ ทั้งคู่ชอบพอกันนะคะก็คือต่างคนต่างถูกใจกันนะตัวคุณก็รู้สึกถูกใจเขาเขาก็ถูกใจกับคุณนะฉะนั้นก็จะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะอายุไล่เลี่ยกันนะอุปนิสัยนะแล้วก็ในเรื่องของความเป็นตัวเขากับตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นไปในทิศทางเดียวกันมันเลยกลายเป็นว่ารักครั้งนี้เนี่ยจะได้ทั้งในเรื่องของการที่จะมีแฟนนะเข้ามาในระหว่างเดียวกันก็เหมือนจะได้เพื่อนด้วยนะได้เพื่อนที่รู้ใจเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนั่นเองค่ะนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุขภาพเมื่อกี้ปิ๊งบอกไปเบื้องต้นแล้วเนาะว่ามีสุขภาพในเรื่องของความคิดมากวิตกกังวลนะคะเดี๋ยวปิ๊งจะขยายไพ่เพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเนาะก็ยังคิดมากอยู่นะ เอาเป็นว่า ย้ำกันแล้วละกันนะคะให้ระมัดระวังนิดนึงละกันแล้วก็ ในเรื่องของ อุบัติเหตุนะให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับในเรื่องของไฟเกี่ยวกับของร้อนนะให้ระวังในเรื่องของแบบน้ำร้อนลวกนะไฟนะคะไฟไหม้นะไอ้ไฟไหม้เนี่ยต้องระมัดระวังนะบางคนอาจจะแบบจุดธูปแล้วก็เหมือนกับไม่ได้ดูแลไม่ได้เช็คเท่าไหร่อาจจะมีในเรื่องของจุดบริเวณนั้นที่มันทำให้มีในเรื่องของความเสียหายเกิดขึ้นได้นะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งลาภะ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะสื่อนำโชคของคุณก็คือจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอยู่แล้วก็รวมถึงในเรื่องของความฝันนะคุณมีเกณฑ์แนวโน้มที่จะฝันหรือว่าบางทีไม่ต้องรอให้มีความฝันเกิดขึ้นได้อาจจะมีเลขบางเลขที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตาถูกใจเป็นพิเศษก็ให้เล่นเลขนั้นนะคะส่วนในเรื่องของเลขนำโชคนะคะเดี๋ยวปิ๊งดูให้นะว่าเลขนำโชคจะมีเลขอะไรบ้าง เลขนำโชคคือเลข2เลข8เลข9แล้วก็เลข6นะคะย้ำกันอีกรอบหนึ่ง2 8 9 6นะคะถ้าเกิดเลข8เนี่ยสามารถแทนค่าเลข3ได้แล้วก็เลข9หรือเลข6เนี่ยก็คือสามารถแทนค่ากันและกันได้นะ9เป็น6 6เป็น9นะคะตามนี้เลยส่วนสุดท้ายนะในเรื่องของการทำบุญเสริมเพิ่มเติมค่ะไหนดูซิว่าถ้าเกิดจะทำบุญเสริมเนี่ยให้เกี่ยวกับอะไรนะถ้าเกิดทำบุญเสริมเนี่ยให้เกี่ยวกับในเรื่องของสัตว์นะคุณอาจจะเป็นในเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะช่วยเหลือช้างก็ได้นะบริจาคไปนิดๆหน่อยๆนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะมีโอกาสถึงแบบเดินทางไปปล่อยนกปล่อยปลานะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เรื่องของกำลังดาวนะด้วยความที่ว่าในเดือนนี้มันอาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกห่อเหี่ยวหัวใจอยู่บ้างนะคะก็อยากจะให้เพิ่มนะคะในเรื่องของการบริจาคโดยการใช้กำลังของดาวอาทิตย์นั่นก็คือเลข1เข้าไปแทรกนะคะเลข1เนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของความเชื่อมั่นความมั่นใจนะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนที่มาเสริมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะก็ทำตามนี้แล้วกันนะชีวิตจะได้ดีขึ้นนะคะจบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิงนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับปิงได้ง่ายๆนะกดติดตามนะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะขอทุกอย่างเลยแล้วกันนะคะก็ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำคลิปมากนะคะก็ขอบคุณจริงๆสำหรับทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปนี้นะคะแล้วยังไงเราเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ